มันเกิดอะไรขึ้นกับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพิมก็จะต้องยอมรับว่าที่บ้านมีเรื่องเรื่องราวเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดอะไรคือวันนี้พิมต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่พิมอาจจะลงดีเทลไม่ได้เยอะเนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องครอบครัวของพิมพจริงๆซึ่งจริงๆพิมพอยากที่จะเคลียร์ภายในบ้านของพิมพให้ให้ดีที่สุดพิมพร,มรู้พิมพรู้ก่อนข่าห้ามไม่ว่างแม่เขจะโพสงานแบบนี้ขึ้นมามคือจริงๆเ,เราก็ก็จะมีการโพสแบบนี้อยู่แล้ว อินโฟครั้งอินโฟครั้งแรกรู้สึกยังไงกินตอนที่เราอินโฟครั้งแรกหลังจากหลังจากที่มันอินโฟมีอะไรมาได้คุยกับแม่บ้างหรือย,ยังลูกยังไม่มีเขาไม่ได้คุยแต่ว่าพิมกับน้องแล้วก็ปาก็หาทางออก ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันยากมากใช่อาฟิชินปกติความสัมพันธ์ของเราครอบครัวทัหวานเราคนแม่การเป็นพานสัมพันธ์ของแม่ลูกปกติไม่ต้องว่าอาจจะมีขัดแย้งชันบ้านไม่พูดไม่ถูกกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเปนครอบครัวปกติมันทั่วๆไปของชาวบ้านก็อยู่จริงๆสําหรับพิมพิมพิมบอกว่าครอบครัวพิมก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่งที่เราก็ใช้ชีวิตนู่ปกติเลยเราก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขกันมาตลอดตั้งแต่เด็กคือ พ่อมามาม่ก็เล่นลูกพิมพ์อย่างดีแล้วก็พิมพ์ก็เป็นลูกที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่ตั้งแต่เด็กแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่เหี่ไหมกับเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างมุมมองของเรากับแม่เลยมันก็เิ็ว่ามันเป็นการสื่อสา ุก็ถ้าถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องข้าใจผิดก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะคะคือคือพิมพิมค่อนข้างที่จะมั่นใจในทุกอย่างที่พิมพูดและทุกอย่างที่เราทำเพราะพิมมั่นใจว่าพิมเองก็ทําทุกอย่างเนี่ยแต่พี่ในฐานะลูกคนหนึ่งแล้วอยากพิมอยากจะบอกอะไรกับแม่ในวันนี้ไหมที่แบบรังรู้เอายังไม่ได้ทํา เรายังไม่ได้คุยไม่ได้พูดคุยกันในวันนี้อยากจะบอกอะไรครับพิมขอการตัดสินใจของแม่ค่ะแล้วก็อยากขอร้องทุกคนที่ดูอยู่คือหนูเห็นคอมเมนต์บ้างแล้วอะไรยาเงี้ยอยากขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลยค่ะคือตัวตัวพิคุยกับแม่ล่าสุดเมื่อไหร่คะ พิมพไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้วคือทั้งพิมพ์ทั้งน้องทั้งตาก็ยังไม่ได้มีใครได้ยิแม่อย่างเรื่องที่แม่เขาพูดถึงเรื่องการทุนนี่เนาะพิม์อง,ง,งรายละเอียดได้ไหมพิมพ,งพง์พ,มพูดได้แค่ว่าพิมพไม่มีความจําเป็นที่ต้องโกหกอะไรเลยอะคะ่ะ ไปพิมก็ไม่ได้อะไรพิมก็พิมก็แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตอันหนึ่งซึ่งพิมมองว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนได้แค่นั้นเองพิมแต่ว่ามันมถมีบางประโยชน์ที่มการผู้องว่าเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยแต่งแล้วก็มีกรโมว่ามันมายังไงเป็นเรื่องเดียวกันคือในส่วนของเรื่องงานแต่งอะค่ะ จริงน้องสาวคนกลางของพิมพ์กำลังจะมีงานแต่งอย,ยู่แต่ว่าเรื่องนี้พิมพ์ขอโทษจริงๆที่พิมพ์ขอไม่ไม่พูดถึงดีเทลเพรา,นานะว่ามันมันเกี่ยวกับน้องสาวพิมพ์ที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการเลยอ<น>ะไรเงี้ยไม่อยากไม่อยากเอาเขาเข้ามาถือยู่ในในเรื่องนี้ในวันนี้ <ช enseñ> เราเป็นหน่วงอะไรยังไงกับ้าวบ้านในวันนี้ <S <S เป็นหน่วงความรู้สึกทุกคนในบ้านเลย พิ์ม,มั่นใจว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดีกับใครเลยอะมันคือวันเนี้มันสักวันหนึ่งข่าวนี้มันก็จะหายไป,ไไไปแต่มันจะอยู่ในใจใพินกันน้องไม่ตลอดชีวิตอ่ะพิมก็เลยรู้สึกว่าเออไม่อยากที่มัน จริงๆกนไม่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาพิมพจะบอกอะไรคร่าวๆได้ไหมว่าเกิดประมาณช่วงไหนปลายปีที่แล้วหรือว่านีหรือว่ามันเป็นทัสนสำคัญแล้วคือพิมรู้ได้ค่ว่าครอบครัวทุกครอบครัวค่ะมันก็มีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกครอบครัวพิมพเชื่อว่าที่พี่ๆทุกคนมันต้องมี มีการไม่เข้าใจบ้าง<ม>เป็นบางทีอยู่แล้วค่ะใช่พี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่เลยพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้นาคน้อตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่นี้ตอนนี้ปตอนนี้่ปัญหาความไม่เข้าใจในครอบระหว่างแม่เกิดขึ้นบ่อยไหมอย่างที่บอกไปค่ะคือครอบครัวทุกครอบครัว มันมีเรื่องแบบนี้แล้วค่ะคือมันจะมีเข้าใจกันบ้าไม่เข้าใจกันบ้าแต่สุดท้ายเราจะหาทางออกร่วมกันได้เสมอตอนตอนที่เวลาเกิดเรื่องไม่เข้าใจกันเครก่อนหน้านี้เรามีวิธีการที่จะทำยังไงยกให้เข้าใจให้มองเห็นในมุมเดียวกมกันพิมก็ทําเต็มที่ในฐานะลูกพิมพ์พิมพกับน้องหรืป่าะเราสามคนทําเต็มที่ในฐานะลูกแล้วมีข้อได้เปรียบว่้ พิาเป็นคนที่พิมห่วงป้าที่สุดตอนนี้จะมีใครมาเป็นกาจใกลไหม,มพิมคิดว่ามันต้องมีทางออกค่ะพิมพิมกับป,ป้ากับน้องหาทางกันหูดพิมอยากสำหรับตัวพิมถ้าถ้าเป็นไปได้ใจเราอยากเป็นเพื่อนนี้ิตทยี่ไทยยังไงบ้างดู ไม่มีใครอยากมีปัญหาอยาอ่างนี้อยู่แล้วค่ะพิมพอยากให้มันขี้คายอยู่แล้วพิม,พม,พอ,ยพมพอยากให้<ท>พิมพิมอยากพิมอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมอย่างนนี้ตอนนี้เราควจะเห็นใส่ใจคนไทยทุกค์ไหมว่ามันจะมีทางออกทางใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายเราก็จะเห็นทางไหนพิมกับพิมกับที่บ้านหาทางออกกันอยู่ค่ะ พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะตอนนี้ทิมต้องทิมต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่เรื่องนี้มันไปกระทบจิใตใจหลายๆคนค่ะท,ที่ทําให้หลายๆคนที่ได้อา่านรู้สึกไม่สบายใจขอด้วยสุดท้ายแล้วทีมอ่นมีอะไรจะพูดกับคนที่บบเป็นห่วงทั้งสภาพจิตใจของทงั้งอองทิมทั้งกับของแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบขอบคุณะคะ่ะทิมได้รับกำลังใจเยอะมาก ขอบคุณจริงๆค่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่คนที่รักเราส่งพลังมาให้เราเยอะมากจริงๆต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างเลยแล้วก็พิมบอกว่าพิมจะไม่พิมบอกว่าพิมจะไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกแล้ว